มีคนมาบอกให้สอนลบเงาบนใบหน้าหน่อย แบบถ่ายย้อนแสง แล้วเงาครึ่งหนึ่งสว่างครึ่งหนึ่งโอเค ผิงจัดให้นะคะ ผิงก็เลยไปหาภาพนางแบบก็ได้ประมาณเนี้ย ก็น่าจะได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลยค่ะ เราจะใช้เครื่องมือ Quick Selection Tool นะคะ คลิกขวาและเลือก Quick Selection Tool ได้เลยนะ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปคลิกที่ Select Subject นะคะ ให้เขาเลือกนางแบบของเราได้อย่างอัตโนมัตินั่นเอง จากนั้นนะคะเราก็ไปคลิกที่ Select and Mask ค่ะ เมื่อคลิกไปแล้วนะคะ เราไปคลิกที่ Refine Hair เท่านี้เอง จากนั้นเนี่ย Photoshop ก็ทำออกมาได้พอสมควรแล้วเนาะ ทีนี้ขวามือเนี่ยก็ไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มหรอก แค่ไปดูตรง Output to ให้เป็น New Layer ไปเลยค่ะ จากนั้นให้คุณกดโอเค จากนั้นเราเปิดเจ้าตัว Background ออกมาด้วยนะคะ ทีนี้วิธีการเพิ่มเงาขวามือให้มันดูสว่างมากยิ่งขึ้น ก็เราไปที่วงกลมค่ะ จากนั้นเราไปที่ Brightness Contrast จากนั้นนะคะมันจะขึ้นมาประมาณตรงนี้เนาะ เราก็จะคลิกที่ Create Clipping Mask จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สีเข้าไปด้านหลังตรงนี้ก่อน โดยให้คุณไปที่คลิกขวาและเลือก Paint Bucket Tool จากนั้นไปเลือกสีตรงนี้นะคะ ให้เป็นสีดำ 100% ก็คือ 0 6 ตัว จากนั้นกดโอเค จากนั้นนะคะ คุณคลิกด้านหลังตรงนี้อีกทีนึง เพื่อให้มั่นใจว่าเราเลือก layer ด้านหลังนี้นะ จากนั้นเราก็เทสีไปได้เลย เมื่อเทสีแล้วจะสังเกตได้ว่าด้านหลังของ Brightness Contrast ตรงนี้มันเป็นสีดำ จากนั้นนะคะ เราคลิกตรง Layer Thumbnail ตรงนี้ค่ะ มันจะขึ้นหน้าต่าง Property ออกมา จากนั้นคุณสามารถที่จะปรับแสงขึ้นไปได้เลย นิดหนึ่งอย่างละนิด แต่มันจะไม่แสดงตรงนี้ เพราะว่ามันถูกสีดำครอบไว้อยู่ เพราะฉะนั้นเราไปเลือกเครื่องมือ Brush Tool เปลี่ยนหัวแปรงให้เป็นหัวแปรงฟุ้งๆนะคะ จากนั้นปรับ opacity 61% flow 53% นะคะ จากนั้นอย่าลืมเปลี่ยนสีให้เป็นสีขาวด้วยนะคะ เมื่อเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้ว เราก็เอามาบัดได้เลย จะเห็นได้ว่าหน้ามันจะสว่างมากขึ้น เห็นไหมคะ ซูมไปใกล้ๆหน่อยก็ได้ ให้คุณได้เห็น เนี่ยค่ะ หน้ามันจะสว่างมากขึ้น ลองปิดตาดู นี่เราก็จะใส่ไปตรงนี้ ถ้ามันยังขาวไม่พอเราก็คลิกที่ตรงนี้นะคะ Layer Thumbnail ของ Brightness Contrast แล้วคุณก็สามารถปรับขึ้นไปอีกได้ หน้ามันก็จะสว่างเท่าที่เราต้องการ ที่เหลือคุณอยากจะสว่างตรงไหนคุณก็บัดลงไปเพิ่มเติมได้เลย เท่านี้เองค่ะ เทคนิค ถ้าชอบก็อย่าลืมเซฟและเก็บเอาไว้ดูได้เลย